ลงมาของพี่น้องที่เจมันตรงถึงบ้านแหละแต่ว่าเจ้านีต้องใช้พวกีกคนเจก็เลยเดยวลงมาเฮ้ยักสุนิเกะาชิูรให้เราใหเราให้เราเพราะว่าขาโทรเป็นไปนี่มีถึงแต่ไม่ได้เปิดที่เปิดอะไริน มันคืออะไรก็ไว้นี่ก่อนกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยเซอร์ไพรส์โอ้ยกินข้าวเย็นแล้วเดี๋ยาขอให้กันถามให้อีกอย่างว่าสั่งถามให้อีกบ่าพ่อสั่งถ้าซื้อเสื้อผ้าฉันอยู่บ่พ่อโอ้เพทสิบุ๋ว่าอีพออย่าได้เสื้อผ้าเสดิซื้อเสื้อเดียวเพื่อนยังก็เบาๆอันนีซื้อเยอะมากขึ้นไหมเนี่ยมันซื้อผิดมนั่นละ เกือบสองคู <Yeah. S 1> wrote, ่นั่นเป็นของลูกชายเกือบคู่นี้กันใส่ป่าไดลกูขามทิ้งไดันเฟอร์ทอฟฟี่ดันปอดเออสตาอมดูข้าวอินเตอร์ฮาสุดเลโอ้ยสลุดเตช่วยผสกครัวเย็นหน่อยขันไส้ปลาไหลกันอีส

เหมกันไม่ใช่ัมมาเมนลีก่าโปรว่า i r s t ลอว่ามันต้องอแดยระเนซัมดูสตอรี่ตัวนโอ้ยมันกรมัดเบิดละมึงสิเอาแบบไดแตลงเดียมบานบนี่คุณพี่มันสมัยไดแต้งเดียมบบาน สมัยไหนแล้วแต่เกิดหองเรียนอนุบาลนั้นโมมีแล้วสันหาจนเมยแล้วกูหารสองคืนตัวกูหาตาปิ้นเนมันสีซ้ำมายังไงมันม็ซ้ำมาหรอกเส้นดูคันคอล่าโฮเมเกตดูคันเยอด้านเคลมเวลาครูว่าได้อันดาซีด้านเฟิร์ดฮะน้องอีกครั้งูนึ่งด้วยนี่ อี่อ่กายาใครซื้อเองไปซื้อเด้ผมซื้อให้แ้จมขีีมกวน45สตอ45อืม45บ่ถืใจไปแสได้ไปเห็นบ่แสนี่ Nej. Till och med en lite tjockare stumpa. Ja. Det kan jag ha här i. Men den snöskor. Man måste ja, ha lite kan... på den nästan. Jag kan ju ha en tjockare stumpa om jag vill. Mm. Den går inte så bra som, vad heter det, tull. Tunn stumpa. Det här som du har nu går inte bra. Jo, den går ju bra ja. men วิ h าหองช็อกเกอร์ซดอกซึลิกาโอเคติสุยังกูซือยังไ่เคยถือแล้วติทุยังแต่ว่าเอาได้ละเมื่อพลาดเบื้องเกิดเจ้าของนี่สะทุนซ้าใดเลยเพื่อว่าอันตรศิลป์เรื่องสมมตเรดอลสโวดฟ้องเนี่เรืองสมม บ่ถือใจเช่นไงคู่นีแปดร้อยขัวแปดร้อยเขาสิบเก้าเขาลดเหลือสี่ร้อยเก้าสิบเก้ากูกันเขียวกันเนี้ยคนจะซื้อจมจมจมให้ซื้อว่าซื้อเองเด้แส่เห็นว่าแส่แส่อืมกัลากะแน่ยกทออุบเดนเฟ โอ้โอเคโอ้ยไปข้างล่างแล้วก็ขึ้นยากไปไหนบ่เตือนใจแสได้แถวเนี่ยมาขัดเกลบได้ไหมสองรอบแนะไม่ได้โอเคทรูดเลยไม่เก็ตลีกกะอ๋อไม่ได้แล้วมีโอกาสเออ เ็เบิ่งแนีใส่จนมาใส่จนมาจนมจมนจันมันนจะมันจะกำนมัะมัิจมัมันะันจะมมนมันจมนจะมัมันจะมันนะมันจหันจะมันจะมนะมันจะมันะนานน เจ้าไซส์44จะบอกขอย44หาเป็45เนอโอเคด5ป่ะอย่าเราะลันั้นผมอยู่อันดับเิดแล้ว 44, 45, 46ฮะฮ่าอย่าเจ้าะมันเต็กอยู่กัน จากหนังจนเหลือแค่ผายองอีกมันดีทีได้นี่มันยังดีอยูะสันเออสิบห้าปีพันไปยี่สิบปีพันไปกูว่าสิถามถิ้งคู่นี้ใส่กูถิ้งบุระบาดที่นี่กูสิถามถิ้งคู่นี้เพราะใค้คอยถิ้งกันเลยไโอ้ยเกือบนาฮอนใส่ไปวันไปเผาไม่ไงอันนี้นี่ยห้บีบีทั้งสองคู่ไปเลย ซื้ออีกแล้วบอกวา่า,าสั่นเขาบพรซื้อแล้วมึงสิได้จังไลยซื้อมาแล้วจมแต่ว่าใส่ได้ลรอเอาได้ลรอเอาบอนเอานี่เกือบความคู่นึงซื้อมารอบนั้นบมาหายแล้วเปลี่ยนให้บีบีลแล้อแหละเพื่อนก็เอาคู่นั้นไปผุ่นจมจมสั้นบอซื้อถ้าเสด้ใส่บอสั้นจะถั่วต่ส่งใน้ใส่ก็ยังซื้อให้อยู่ใส่ย,ยังกระดอยเห็นไหมขาดก็ไม่ไปเห็นดอกลองยางเบิงังคันโก้่งนีเต้น Det är okej okay, eller? Ja, det är okej. Okay. Jag känner jag på en gång. Mm. Att det är okej. Okay. Hoppas det är okej. Okay. För de här, om jag bara har de strumporna. Ja. så hade jag kunnat haft 44 på de här också. Ja. Men 45 det räcker va? Ja. อะไรก็เซลฟี่น่ะหรอกขันจะาเลี้ช็กเกอรสตูออ๋อแต่สถานเซึ่นึกว่มิกกิดูมุสตาห์ช็อกแต่เดี๋ยบอกเลตุมผูดซ้ำหอแหมมาซําทุนนั่นน่ะอะไช็กกอรสตูดิโออ๋อใส่ถุงเท้ากันไมอยดีแนใส่ถุงเท้ากันบางงานอยู่ในเฮือนแต่ว่าเวลาออกไปยืนเราต้องใส่ถุงเท้าวนาอยู่แล้วเออมันก็เลยเาใส่ผ่มห้อียร์ห้อเดียรยอนหอเสียย้อนห้องเทวตา เพิ่นเสืส na, ana, oh. oss, us, Be been, ้อเสื้องเท้านะเวลาน่างออกแดกคลอดสเล้งพันหูละฆ่าสิหันใส่บนน่บินอยู่นี่หันแปวนลอยเก้าสิบเก้าขันบุรุษละ่าตาเหลือกจ้างดูกระซิ้วๆได้แหน่พรอต้าดันบอลสเล้งสเกรับนิ่งท่าอะไรตอนนี้หูดีดีวลาน่าปรม่ก มก่อนมันนี่เธอซื้อกางเกงให้ฉันบอกว่าเสนกางเกงตัวนี้ฉันอยากได้ตัวใหม่ว่าะสัตวมันเก่าแล้วว่าสัตวว่าคือบเบาเๆื่อเดียวให้กูสั่งหลายเทียหลายแนวเธอเนาะมาซื้อให้ตอนนั่นพัดบอกมันนี่ไปช้อปปิ้งอยู่ซื้อให้พัดมันนี่เขาลดราคาอยู่โอ้ยฮอททอฟิมมาว่าซื้อกางเกงนี่ให้เอาอีาหน้าฟอร์ ได้โอเคเลิกกะอันเธอซื้ออังกฤษแบบนี้สันบอกสันเอาไปกับแม่ดองโมนี้ก็ร้านเคยสิซื้อให้เขาราคาซื้อมาบัจิดาวิสโน่สันว่าก็เลยบเอซื้อผัดมะฮอดเกือบมะฮอดบ้านลงไปเอาป่ะป่าเธอซื้ออันเธอเสื้อผ้ายืมเก่งสันบอกสันบอกแล้วสันบอกบ่านไานบอกเรากินเขาเราจ้างซื้อให้เบิ้งว่าสันโอ้ยจมอยากได้ตี ตีแต่กูเอาได้เพราะนะกูเบ่เอาได้คู่นี้บด้โดนย่องย่องดอกพี่น้องคู่ที่แล้วโดดย่องย่องล่องใสแต่ว่าคู่นี้นี่คือสิบดิโดยๆๆดย่องย่องดอกตีอีกโอ้ยบอกกูซีซิมหาเนาะกูก็ซื้อซีซิมหาแบบบอกว่าซีซิบหาผัดมันญ่ไปในแจ็กน้อยแต่ว่าสนอกไปของนอกส่กระใส่งองงทานะทุ่งทาวนะ์อะนี่ทุ่งทาวนยุ่งเือนมันกระบ,บางขันหอกออกไปอีลีนะฮิมนะนั้นทุ่งทาวนสำับพิม่าค่ะอันก็ออกไปข้างนอกนอกีรีก็ใส่ทุ่งท้าวนะมันกระสิบพอดี บอกสันซีซิบห้าคูกับซื้อซีซิมหาปัดคู่นี่เนปะ็นซี่สิบซี่เออเอจาจากไหนครับคุณพี่กูจะตีมึงได้แบบนี้คู่นี่ฮะนะสุทา,นะายมึงถิงใส่สันถิงบวกกันอันนี้ก็แม่นมีอะไรซื่อนี่ก็ได้อันนี้ก็บซีซิบซี่อนนบ,บอกห้าสี่สิบห้าฝาดซีซิมหาแล้วเนาะยังไรเรื้ยงนะี่จะมาคัดเกือบเลยเสียเงินไรห,หลอกขาถิ่มเนะี่ยบริษัทเสียซอยได้ดิ จมอยู่นี่ก็แม่นหักก็แม่นห่วงหั่นแหละย่านบ่มี่ไซเห็นเพิ่นมันห่างหมดแล้วก็เลยซื้อเพิ่นสิเว้าไปว่าเว้าโพดของเพิ่นน่ะเกือบหน้าหนาวพีบ่มีมีบูดนี่นะของเพิ่นน่ะมีอยู่บูดนั่นคั่นมันหิมะตกหนักๆนักไปก็ใส่บูดนี่บ่แม่นว่าบ่ซื้อนี่มีอยู่แต่มันบ่หนาคักมันบ่ตกหนักคักก็บ่ได้ใส่บูดอันนั้นก็บูดของแม่น้อยเนี่น่ะก็เลยบ่ได้ซื้ออีก เซตอีบิ๊ฮะใส่ถอดใส่ถอดเกือบใส่ไข่ไปเงียบแทนบาทา่อเถาอยากไรเนาะเป็นเม่ง,งยัหน่อยซื้อๆได้นี่กันว่ามันมเป็นยังหน่อยนีหนิใส่สบาคา่คะคุณพี่เพร่น,รนี่ฮันที่ก็ออมอินเตอร์แดนกัมมันเพื่อชุนอินเตอร์สม มันว <mais> ่าล <ral> um> <Sod> ูกแต่แต่สมมาสตูเลกมันยกทุกันทิก็โอเมนเตสตูเลกสมมาดีนแมนอุลิกะดีไซคัดัน่นหน่อยก็เอาเนาะกัด ว่าว่าลูกเธอลูกเธอสี่สิบสี่เลยใช่ฉันลูกเธอสี่สิบสี่หาคุณปอเดี๋ยวมันใส่กระหลวมเพื่อนว่าเธอคิดว่าทอฟี่อยากได้บอโอเคเขาบอกอยากได้ดอกมันไปเกิอผู้เทาถุงมือเอว้นตั้งหันเข้ามาอินเตอร์สเปนไงเขาว่าเขาสี่ิบหาถ้าเบิ้งเขามาล่องใส่มันจะได้สี่ิบหาคือฉันว่าบอวระสัน สันหวานบัแม่งขนาดดอกว่าสันเอ้อจะฟาวเถียงเดี๋ยวลูกฉันกระม้าสันดอกบ่ได้เด้ให้มันได้ชนะนินหน่อยๆนึงก็เอาพอกับพอพคักๆเด้เดี๋ยวนี่ยานจะกันดีลืน่ลนครูดอกคณะกรรมการคณะกระมกรมาก,การกลางเราปวดหัว,วน,นี่นี่เกือบสันตรงไซเธอสิทิ์ถิงโมค่าห่างๆสองคู่นี่ถ้าเบิ้งเธอร์สิทธิ์ถิงมโมฮะอยากกลมกลวงเยอะคุยเยอะๆโต้าหนัด ได้เวลานินท่าไปก็พี่น้องฉันจำฉันจำได้ว <laughs> <laughs> ่าช่ว <laughs> ยเดี๋ยวตัดตัวขังแรกขังแรกไม่งมไง่น้อยวนะ่านี่ภาษาศึกเกือบพี่พี่น้อยเนาะขังแรกมาเที่ยวเท่าแซงเท้าเบอร์ใดว่าสันสี่สิบสองว่า,วาวสัน,สน <laughs> มันเป็นไปว่าได้ภาษาเซี่ยสี่สิบสองว่าสัสสนคอยกับว่าคอยซื้อเกือบอยู่เมืองไทยเบอร์สี่สิบสองนะมันเป็นไปเพราะได้ละสิสังเกิอบหาเนาะตอนมาเที่ยวหกเดือน สื่อ42มาใส่บอดด้สุดถ่าย40โอ้ยกรจังจำได้ว่าจะคของ40เงือดไหลเอานินท่าทั้งสื่อไห้ทั้งหักทั้งนินท่าทั้งหักทั้งยิกทั้งหยอกพี่น้องเอ้ย